มาดูในส่วนการปรับสมดุลฮีโร่นะคะฮีโร่ที่โดน buff ตัวเดียวเข้ามาเน่งๆเลยนะคะ นั่นก็คือพี่ทรอนของเรานะคะ skill 1นะคะ กระสุนม่วงจะแรงขึ้นนะคะ ความเสียหายนะคะจากเดิม 2 3 4%บวก 0.5 0.75 1%ทุกๆ 75 โบนัส AD ของ HP สูงสุดนะคะปรับใหม่เป็นสร้างความเสียหาย 3 4.5 6%บวก 0.5 0.75 1%ทุกๆ โบนัส 100 AD นะคะของ HP สูงสุด ในส่วน skill ที่ 2 ก็โดน buff เช่นกันค่ะ skill ที่ 2 ก็เหมือนกันเลย เด๊ะๆเลยสร้างความเสียหายนะคะ 2 3 4%บวก 0.5 0.75 1%ทุกๆ โบนัส 75 AD นะคะ75 โบนัส AD ของ HP สูงสุดนะคะ ปรับใหม่เป็น 3 4.5 6%บวก 0.5 0.75 1%ทุก 100 โบนัส AD ของ HP สูงสุด ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ตัวเดียวที่โดนปรับเข้ามาหนิ่งๆเลย ซึ่งถามว่าทอน patch นี้มันโอเคไหมพี่หญิงส่วนตัวเลยนะมองว่ามันเบาว่ะพี่หญิงคิดว่าแบบมันไม่สุดทุกสายอะ GM ก็ปรับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าสมดุล มาแล้วจ้างานฉลอง 5v5 skin และฮีโร่ฟรีพร้อมชิงคูปองรวม 180,000 คูปองอ่ะมีอะไรกันบ้างคลิกไปเลยจ้าอ่ะงานฉลอง 5v5 มีอะไรกันบ้าง ซึ่งบอกเลยนะว่า ง่ายมากค่ะ ทุกคนมีอยู่ทั้งหมด 2 เกมมีเกมยิงธนูกับเกมตีตุน ซึ่งมันก็จะมีโทเค็นเนี่ยค่ะซึ่งมันเรียกว่าโทเค็นเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญให้เรารับเข้าไปเล่น ซึ่งในแต่ละเกมอ่ะมันจะใช้โทเค็นอันนึงก็คือเหรียญหนึ่งโอเคปะเราจากนั้นให้เราเล่นเพื่อรับตั๋วมาแลกของรางวัล ของรางวัลจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะรับให้ดูโทเค็นจะได้จากการเข้าสู่ระบบรายวันเนี่ยเราก็จะได้มาละ2เหรียญนะคะ จากการแชร์กิจกรรมเพื่อได้1อันโอเคนะ แล้วก็ไปชวนเพื่อนเพื่อรับโทเค็นได้นะเนี่ยตรงนี้เลย ก็จะมีรายเพื่อนรายชื่อเพื่อนเข้ามานะ แล้วก็สามารถเชิญได้เนี่ย พี่หญิงก็จะเชิญไปหมดเลย เชิญไปเลย ขอมาหน่อยเถอะใครเป็นเพื่อนฉัน เอาให้ฉันหมดนะจ๊ะเอาให้ฉันหมดนะ เชิญนะทุกคนเราต้องเชิญไปเลยนะ นี่นี่โอ้พอละพอละพอละโอเค หลังจากนั้นให้เราทำการมาเล่นเกมอ่ะพี่หญิงจะเล่นเกมตีตุ่นนะนี่ เล่นค่ะ อ่ะเนี่ยเห็นปะทุกคนเล่นเพื่อรับตั๋วรางวัลรับได้10ใบวันนี้ฉันจะเล่นอันหนึ่งไง นี่คูณ1มา เริ่มกันเลยถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว เราห้ามตีระเบิดนะทุกคนต้องเป็นตัวตุ่นนะแม่ อุ๊ยอุ๊ยหนึ่งอุ๊ยเห็นปะอย่าตีแม่อย่าตีระเบิดตีตัวตุ่น ตีตัวตุ่นนะอย่าตีระเบิดตัวตุ่นนะเราต้องสังเกตดีๆแม่อุ๊ยตีระเบิดแม่ แม่ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ้โห อุ๊ยระเบิดอีกแล้ว ขอโทษ โอ้โห โอ้โห หญิง อุ๊ย อันนี้มันเร็วจัดเลยอะ ไอ้สีน้ำเงินน่ะมันเร็วเร็วอะ โอ้โห เนี่ย ตานี้นะคะ หญิงก็จะได้แค่นี้อ่ะ ได้แค่ ตัวทั้งหมด4ใบแค่นี้ เราเล่นอีกรอบปะ ไม่เราไปเล่นเกมอื่นบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่า ร้านค้าแลกเปลี่ยนหนึ่งเลย skin ฮีโร่ ทุกคนเนี่ย สำหรับพี่หญิงนะฮีโร่กับ skin พี่หญิงมีหมดแล้ว ที่เหลือก็แค่นี้แหละ มีเขาเรียกอะไรวะ มีลูกแก้ว 5 ลูก แล้วก็ skin นาคอส ส่วนเอฟเฟกต์ warp ก็จะมีต่างๆเลยนะคะ โคตรสวยเนี่ย อันที่2อ่ะ มันคล้ายๆของยีน่าบิ๊กวินอ่ะ สวยมากนะ แล้วก็อันที่3เอฟเฟกต์วิ่งก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกแก้วใช้ 144 แล้วก็เอฟเฟกต์สังหาร โอ้โห GM แจกหนักจัดเต็มมากเลยเดือนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้ว 87 อันนี้ก็จะเป็นอีโมจิ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วน rune ประมาณนี้ค่ะ ไม่ยากนะ อ่ะ เราไปเล่นอีกเกมหนึ่งดีกว่าทุกคน เกมยิงธนู เริ่มเลย ฉันจะเล่น นี่ พร้อมค่ะ อุ้ยไม่โดนนะแป๊บนึง โอ้ยเฮ้ย โดน โอเค โดนละหนึ่ง โดนสอง แม่นค่ะ โดนสาม เอาสิ โอ้โห สวยโดน โดนค่ะ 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 เอาสิ เฮ้ย ทำไมมันช้าๆเร็วๆอะไรอ่ะ เฮ้ย มันช้าๆเร็วๆว่ะ โอเค เราก็จะได้มา 42 โอ้รับสิ เราก็จะได้มากี่คะแนนอะเมื่อกี้ โอ้ เราได้8ใบกับ6ใบเหรอ ทำไมเราได้น้อยจังอ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ทุกคนอย่าลืมมารับโทเค็นตรงนี้นะ เชิญเพื่อน โอเคค่ะ เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ พูดง่ายๆ รับโทเค็นมาตีตุน แล้วก็ยิงธนู จากนั้นเอามาแลกของรางวัลตรงนี้ เนี่ย โอเคนะ มีแค่นี้เอง ไม่ยาก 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 แล้วก็ในที่สุดพี่หญิงก็ได้มาละ ขึ้นคอนเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ เมื่อวานแบบ โอ้โห เหนื่อยมากกว่าจะขึ้นคอนนะทุกคน จริงมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะ พอขึ้นแล้วก็ จะร้องไห้เนี่ย skin นี้แหละรับไปเลย อย่าลืมไปขึ้นคอนกันด้วยนะทุกคนเนี่ย แค่ขึ้นคอนก็ได้ละ เห็นปะ skin นี้แหละโคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยจ้า ในส่วนของ skin คิกซี่นะคะเพจหลักประกาศแล้วนะคะว่าจะแจกในวันที่1นะคะ login 1วันจะได้คิกซี่บอสซัมเลยนะคะ เพราะว่าพี่หญิงเห็นโพสต์แนะนำขึ้นมาเนี่ยแหละ พี่หญิงก็เลยเอามาบอกน้องๆเผื่อใครที่แบบรอ skin นี้เข้า ในส่วนของเซเลอร์มูนนะคะ skin ต่างๆเฮ้ยไม่ใช่ skin ต่างๆสิส่องของรางวัลต่างๆนะคะ ที่คุณห้ามพลาดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่า warp ของอลิสท่า warp ของ เดลเซียนท่า warp ของเอรันดอร์แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งประมาณนี้เลยค่ะ JM ก็เอาคร่าวๆมาให้ดู ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าวันที่2อ่ะกิจกรรมมันจะมาในรูปแบบไหนทั้งหมดแต่ที่แน่ๆ ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่านะ เพราะว่าแต่ละตัวนะมันมีเอฟเฟกต์เยอะมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า